อันนี้มันเป็นแหนมหมูแดงครับของครัวคุณศิ โอ้ยร้อน
อุ๊ย
โอ้ยร้อน ร้อน
<chuckles>
เค็มเปรี้ยวหวาน
เค็มเปรี้ยวหวาน
อ่าใช่มันเป็นแหนมหมูแดงไง เนี่ยดูเนื้อเขาดีครับดูความเนื้อ
อ๋อ อุ๊ย แต่เนื้อน่ากินนะ
คือน้ำหมูแดงมันแทรกลงไปข้างในฮะ
อา โอ้โฮ
เนื้อนุ่มมาก
อื้อฮือ
โอ้โหกระเทียมหอมๆเลยที่รักเอ้ย โอ้โหชิ้นหนามากนะ
โอ้ มันเบิ่มมากเลย
โอ้ใหญ่มาก
โอ้โฮ อื
อือหือนุ่มหนามาก
ม โอ้โฮ อื้อฮือ
อือ โอ้ย
อื้อฮือ
อืม
เฮ้ย
อืมตรงนี้น่าจะมันๆนะ
<chuckles> กัดไป Oh my god
อือ ดูเนี่ย
โอ้โฮ ดูความฉ่ำ ความหนา
แตกในปากแบบแจ๊ะๆตรงนี้น่าจะกรอบเลย
อุ๊ย
อืม
ฟินอะตรงนั้นน่ะ
อืม
เกรียม ๆ อะ
อืมกระเทียมก็เกรียมอืม อืมแบบว่า
อืม โอ้โฮ
อร่อยว่ะ ชัดๆหลักๆเลยนะคือความเปรี้ยวเค็ม
อืม อา
ความเป็นแหนมอย่างเงี้ยคือชัดเลย
แหนมเด่นออกมาเลย
เด่นมากอะ
โอ้โฮ
อืม
อื้อฮือ
อืม
เฮ้ย อื้อฮือ
อื อ อร่อย